สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธี ตกแต่งบ้านแบบรวดเร็วนะครับ แบบที่ทางเกมเขาเซตไว้ให้นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องปลดล็อก ของต่างๆก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เซตแต่งบ้าน ที่ตัวเกมเขาทำให้ไว้แล้วนะครับ วิธีที่เราจะดูว่าเราปลดล็อกเซตไหนแล้วบ้างนะครับ ไปที่ตกแต่งครับ นี่นะ ไปที่ร้านค้าแล้วก็ตกแต่งนะครับ แล้วก็ไปตรงคำว่าเซตเริ่มต้นของระบบนะครับ ก็คือเป็นของตัวเกมนะครับ ก็จะมีเซตแบบนี้นะครับผม ซึ่งเซตแบบนี้ มันจะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อเราซื้อของในเกม ให้ครบตาม จำนวนที่เขาต้องการนะครับ หรือปลดล็อกตามที่เขาต้องการนะครับของแต่ละเซตนะครับผม ตอนนี้ผมก็ปลดเป็นเซตหม้อไฟไปละ แล้วก็ความประทับใจแบบจีนนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ความประทับใจแบบจีนนะครับ ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ว่าเขาเซตมายังไง ปึ๊บ ห้อง ห้องครัวก็จะเป็นประมาณนี้ ห้องส่วนตัว แล้วก็นี่ห้องการแสดงนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองดูเซตนี้อีกทีนะครับ เมืองหม้อไฟนะครับ กดปุ๊บ ก็จะ เปลี่ยนแล้วนะครับ พอเปลี่ยนแล้วเราก็มาดูว่าเป็นยังไงสวยหรือเปล่า ถูกใจเราไหม ถ้าไม่ถูกใจเราก็เปลี่ยนได้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครอยากปลดล็อกเพิ่มเติมก็ ซื้อได้เลยนะครับ พวกของตกแต่งร้านค้าอะไรพวกนี้ แต่อาจจะใช้ เงินเยอะหน่อยนะครับ ก็ฟาร์มกันแล้วก็ซื้อไปครับ ปลดล็อกให้หมดนะ อันนี้ห้องครัวก็จะครบหมดละของผม นะก็จะครบละ ซื้อไป กดผิด ไม่ได้จะเติม ปึ๊บ นี่ฮะ เดี๋ยวเราปั๊มได้ครับเพชรอะ เน้นสวยไว้ก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆนะ หรือว่าเราจะ จัดตกแต่งเองตามแบบของเราได้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็กด นี่ครับ บันทึกครับ บันทึกเซตที่เราตกแต่งเองนะ ไม่จำเป็นต้องใช้แบบในเกมก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากแต่งแบบไหนอะไรยังไงก็ เนี่ยบันทึก แต่ผมว่าข้างหน้าไม่ค่อยเนี่ยแหละ อันนี้มีมีคิวบอกเลยว่ากี่คิวกี่คิว แต่ผมไม่รู้ว่ามันรันหรือเปล่า เห็นยี่สิบเจ็ดนานละ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย